สวัสดีครับ ก็วันนี้มาอัปเดตเจ้าเอกสุวรรณนะครับ ตัวนี้เป็นลูกชายเยียสุวรรณนะครับ บวกเยียเบิร์ดนะครับ เขาลือลั่นนะครับ ตัวนี้นะฮะ แม่นี้ก็จะเป็นแดงหล่อนะครับ เขาลือลั่นนะครับ แม่นี้นะฮะ ชุดนี้ก็ทำให้เพื่อนๆไปนะครับ บอกว่าใช้ได้นะครับ ชุดนี้นะฮะ ก็ ชุดนี้ทำให้อีกหนึ่งชุดนะครับผมนะชุดนี้นะครับผมก็ผสมเข้าผสมนะฮะตอนนี้นะ ก็จะเป็นเยียสุวรรณบวกแดงหล่อนะครับ เขาลือลั่นนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ นะ เดี๋ยวไงจะมาอัปเดตให้ชมนะครับนะฮะชุดนี้เพิ่งเริ่มเข้าผสมนะฮะ ก็น่าจะประมาณ 3-4 วันนะครับ นะตัวเมียเริ่ม ร้องแล้วนะเริ่มร้องหารังไข่แล้วนะครับผมนะฮะ นี่เจ้าเอกสุวรรณนะครับ ตัวนี้นะครับ สุดยอดแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะฮะ รูปหล่อด้วยนะครับ เป็นเยียนะครับ ตัวนี้นะฮะ ตอนนี้น้ำหนักปัจจุบันก็ 3.2 กิโลกรัมนะครับ ตัวใหญ่นะครับ ขาช่วงขานี่ยาวนะครับ สูงใหญ่นะครับตัวนี้นะฮะ ลูกตัวใหญ่แน่นอนนะครับ ชุดนี้นะฮะ เนี่ยเป็นเยียนะครับ ดูด้วยนะครับตัวนี้นะฮะ ตัวเมียก็ตัวใหญ่นะครับ ตัวเมียก็น้ำหนักตอนนี้อยู่ที่ 2 กิโลนะครับ แม่นี้นะ แดงหล่อเขาลือลั่นนะครับ ก็แม่ชุดนี้ก็ทำกับเจ้าแสนหล่อไว้นะครับ นะลูกจะได้2ชุดนะฮะ ลูกได้2ชุดนะครับ ผมแม่นี้นะฮะ ก็เดี๋ยวไงจะมาลงแบ่งนะครับ ทางช่อง YouTube นะช่องนี้นะครับผมนะฮะก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ